สวัสดีครับพบกับผมวิเจแบงค์นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ v Covery by สยามเซ็นเตอร์สยาม Discovery ก็ติดทุกชีวิตทุกเทรนด์ฮิตทุกไลฟ์สไตล์ครับ ที่เราจะมาอัปเดตทุกความสมัยและกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นที่สยามเซ็นเตอร์และสยาม Discovery นะครับผม และตอนนี้นะครับแบงค์อยู่ที่ด้านหน้าของสยามเซ็นเตอร์นะครับ เพราะว่าแบงค์จะพาทุกคนนะไปชมภาพนะฮะภาพถ่ายต่างๆ ในงานคืนรอยยิ้มให้สยามนั่นเองนะครับผม ซึ่งทางสยามเซ็นเตอร์ สยาม Discovery และก็สยามพารากอนนะครับเขาร่วมมือกัน จัดแคมเปญใหญ่ขึ้นมา รวมพลคนรักสยามนั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้นะมันมีภาพบรรยากาศงานมาให้ชมด้วยครับ สำหรับงานคืนรอยยิ้มให้กับสยามนะครับ เป็นการร่วมมือกับ สิบสอง ช่างภาพนะฮะมืออาชีพเลยร่วมมือกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผม ถ่ายทอดรอยยิ้มนะฮะผ่านทางดารานายแบบเซเลบริตี้นะฮะคนดังต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ และข้างๆแบงค์ตอนนี้นะฮะ แม้แต่น้องหมานะฮะสัตว์โลกของเรานะครับ ก็ยังยิ้มได้เลยครับ นี่ ส่วนภาพนี้นะเป็นผลงานของพี่ธาดาวลิตนั่นเองนะครับ ก็ สิบสอง ช่างภาพเขาก็จะมีมุมมองการถ่ายภาพก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่ทางสยามเซ็นเตอร์ก็มีหลาย ๆ ภาพเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวไงมันจะพาไปชมครับไป สำหรับบอร์ดนี้นะครับก็จะเป็นรอยยิ้มนะฮะของคนในประเทศไทยของเราในหลากหลายสาขาอาชีพเลยนะครับผมมีดาราด้วยนะ มียังไงอะ นักศึกษาก็มี คนขายของก็มี นี่ อย่างเช่นดาราก็มีพี่หมิวนะครับ ก็มีพี่นัทมีเลียนะฮะ มีพี่เก๋ ก็มีอนันดาด้วยครับ ก็เท่าที่ดูก็น่าจะหลากหลายสาขาอาชีพเหมือนกันนะครับ พนักงานออฟฟิศก็มี เอ่อมีแต่ขายพวงมาลัยด้วย นะครับผม โอ้โห แต่ว่า ถึงจะหลากหลายสาขาอาชีพแต่ทุกคนมีรอยยิ้มกันทุกคนเลยนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะกับงานคืนรอยยิ้มให้สยามนะครับผมช่วงนี้นะครับเหตุการณ์ก็ได้สงบลงแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนนะฮะที่เป็นคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะยิ้มฮะยิ้มในทุกๆวันยิ้มสู้ทุกเหตุการณ์ไว้นะครับผมรับรองว่าความสุขเดี๋ยวก็จะคืนกลับมาเองครับแต่ว่าตอนนี้ใกล้ที่หมดเวลาแล้วนะครับไปชมข่าวประชาสัมพันธ์ที่แบงค์นำมาฝากกันดีกว่าครับ
กลุ่มดีไซเนอร์ชั้นนำของไทยร่วมกับสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่รวมพลคนรักสยามรังสรรค์ปฏิบัติการสร้างรอยยิ้ม คืนความสุขให้คนไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดจัดโครงการดีไซเนอร์ทีเชิ้ตแสดงพลังแห่งความรัก และมอบกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยผู้ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง โดยไทยดีไซเนอร์ชื่อดัง สี่ แบรนด์ได้แก่ Baking Soda Greyhound Original Closet และ ยี่สิบเจ็ด November ร่วมใจกันสร้างสรรค์ผลงานออกแบบเสื้อทีเชิ้ตในคอลเลกชันพิเศษ รวมพลคนรักสยาม โดยจำหน่ายในราคาตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เพื่อนำรายได้สมทบกองทุนรวมกันเราทำได้ของกรุงเทพมหานคร ขอเชิญชวนเหล่าแฟชั่นนิสต้าร่วมแสดงพลังแห่งความรัก และมอบความสุขสงบสู่สังคมไทยอีกครั้ง โดยจับจองเป็นเจ้าของทีเชิ้ตคอลเลกชันพิเศษ รวมพลคนรักสยามได้แล้วที่จุดลงทะเบียนแลกซื้อและรับของสมนาคุณ ชั้นหนึ่งสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ สอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 ต่อ สามศูนย์ศูนย์ และ สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของแบงค์แล้วก็รายการ v Covery by สยามเซ็นเตอร์สยาม Discovery ก็ติดทุกชีวิต ทุกเทรนด์ฮิตทุกไลฟ์สไตล์แล้วนะครับ ออกอากาศที่วีสปอร์ตชั้น หก สยาม Discovery ในเวลา สิบโมงห้าสิบห้า และอีก ห้า นาที หกโมง อย่าลืมยิ้มกันเยอะๆนะครับแบงค์ลาไปก่อนพบกันใหม่ สวัสดีครับ